สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำเงาให้ตัวหนังสือของเรานะครับ โดยวันนี้เราจะใช้โปรแกรม After Effects ในการทำนะครับ เงาที่เราจะทำก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆการทำรูปแบบนี้เพื่อนๆอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำเป็น intro ช่องหรือการทำขึ้นข้อความอะไรต่างๆ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ก็มาลองดูวิธีทำกันเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่โปรแกรม After Effects นะครับ มาถึงก็สร้าง New Composition ขึ้นมานะครับอาอาจจะตั้งชื่อว่าผมลองตั้งชื่อนี้แล้วกันนะ แล้วก็ Resolution เพื่อนๆก็ตั้งเอาในขนาดของตัวเองแล้วกันนะ ส่วนผมจะตั้งไว้เท่านี้นะ แล้วก็ระยะเวลาของงานเราเนี่ยเราจะเอาสักกี่วิเราก็ตั้งไปตรงนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยตอนนี้สิบห้าวิ ผมก็อ่ะสิบห้าวิก็ได้นะ อืม ก็โอเคไป พอได้มาหน้าตาอย่างนี้แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ new solid นะครับ เพื่อที่จะสร้าง background สักหนึ่งอันนะ เดี๋ยวผมตั้งว่า background แล้วกันก็ background เพื่อนๆจะทำสีอะไรก็ทำไปนะ เลือกสีเอาเมื่อกี้ก็เลือกไป แต่เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเอฟเฟกต์สีแล้วกัน ให้มันดูแบบไล่สีสักนิดนึงนะ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือก flow gradient ตรงนี้นะ ลากใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาให้มันสีออกโทนฟ้าๆประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าสีโอเคไหมอ่ะสักสองสีสองเฉดประมาณนี้นะ แล้วก็อาจจะมาดูดสีอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวอาจจะเข้มสักนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะ อ่า โอเคไหม ผมว่าโอเคละ สี background ผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาสร้างข้อความนะ โดยการกดตรงนี้นะ ที่ตัว T ตรงนี้ครับ แล้วก็มาจิ้ม แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า ก็ผมก็พิมพ์ชื่อช่องผมไปนะ พิมพ์เสร็จเพื่อนๆก็มาเปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดอะไรตรงนี้นะ เดี๋ยวผมอาจจะ อ่า สักประมาณนี้แล้วกันนะ ขนาดก็เปลี่ยนอะไรปรับแต่งอะไรตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็พอได้ขนาดหรือสีหรือฟอนต์หรืออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ อะไรเนี่ย แล้วก็กดตรงนี้นะครับหนึ่งที แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆมากดที่ layer ของมันนะ layer ชื่อตัวข้อความของเราเนี่ย แล้วก็กด Ctrl D นะครับ กด Ctrl D ขึ้นมามันก็จะได้สองอันอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ layer ล่างนะครับ แล้วก็มาที่อ่าตรง character ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีของตัวข้อความด้านล่างของเรานะ มันจะมีซ้อนอยู่ตอนนี้มันจะซ้อนกันอยู่สองอันนะ ก็ให้เปลี่ยนอันล่างนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำนะ กดโอเคไปเลย พอเปลี่ยนสีตัวหนังสือแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบ Effect นะครับ แล้วก็มาหา Effect คำว่า Fast อ่า นี่ครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์มาพิมพ์ไปตรงนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า fast แล้วก็เอาไอ้คำว่าเนี่ย radial fast blur ตรงนี้มาใส่ในอันล่างของเรานะ มาใส่ในข้อความอันล่างนะ อ่า พอใส่แล้วเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูแบบดูมีมิติขึ้นแล้วนะ พอใส่แล้วเนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนๆมาปรับแต่งตามชอบนะ ก็มาที่ Effect Control ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Amount นะครับ ไอ้ตรง Amount เนี่ย ค่าดั้งเดิมมัน ห้าสิบ เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเพิ่มไปก็ได้นะ พอเพิ่มไปเนี่ย มันก็จะเงา มันก็จะยาวขึ้นนะครับ มันก็จะดูยาวๆอย่างนี้นะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆกดที่ตัว Effect มันเนี่ย ไอ้ตัวข้อความเราเนี่ย มันก็จะมีไอ้จุดตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นจุดนำแสงอะ่ะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนจุดตรงเนี้ยออกไปในฝั่งที่เราต้องการนะอย่างเงี้ย พอเราลากมาอย่างเงี้ย พอเหมือนมันเป็นจุดกำเนิดแสงอะ่ะ แสงมันก็ตกกระทบอย่างนี้นะ นี่ หรือไม่เพื่อนๆก็ลองลากดูว่าเราชอบทิศทางไหนนะ นี่ดูประมาณนี้นะ สวยงาม หรืออาจจะไปเปลี่ยนสีฟอนต์ก็ได้นะ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ layer บนนะ แล้วก็มาที่ character นะ แล้วอาจจะเปลี่ยนสีให้มันอ่ะกลมกลืนแล้วให้มันแบบเป็นเงาโผล่ออกมาอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็มาที่ layer ล่าง layer ล่างมันก็เปรียบเสมือนเป็น layer เงาอ่ะ แล้วก็มาที่ Radial Fast Blur นี้ตรงนี้นะ แล้วก็มาลากทิศทางของมัน ผมอาจจะให้เพื่อนๆลากไว้ประมาณฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะ พอเพื่อนๆลากเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆกดตรงที่ Center ตรงนี้นะ กด Center กดมันเหมือนเป็นนาฬิกาจับเวลากดแท็บของ Center นะ แต่ไอ้ส่วน Amount เนี่ย เพื่อนๆก็ปรับค่าเอาตามใจชอบนะ Amount มันคือเส้นความยาวของแสงอ่ะ อ่า ส่วน Center เนี่ยมันเหมือนเป็นตำแหน่งนะ มันเหมือนเป็นจุดพิกัดของมันอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆมาทำการตั้ง keyframe ตรง Center นะ กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆลากเส้นออกมานะ แต่จุดแรกที่กดเมื่อกี้นี้เพื่อนๆต้องอยู่เฟรมแรกนะ ต้องมั่นใจว่าอยู่เฟรมแรกนะ พอกดไปแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมาสักอาจจะสักสองวิสิบห้าเฟรมอะไรตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยสองวิสิบห้าเฟรม หรือจะแล้วแต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆนะ อยู่ที่ระยะเวลาความเร็วความช้าก็ตั้งเอานะ อ่ะพอเลื่อนมาระยะนี้แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆลากตรงนี้ออกมานะ นี้ก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะไปทำ intro รายการทำอะไรก็ตามสบายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือติดขัดตรงไหนในโปรแกรม Premiere Pro หรือ After Effects เนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ